สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับทางรายการมีความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัทลื่นฤดีดีเวลลอปเมนต์จำกัดครับก็ได้ออกมาจัดงานแถลงข่าวถึงการเปิดตัวโครงการใหม่ครับย่านติวานนท์ครับชื่อว่าโครงการไวโอติวานนท์ครับซึ่งถือเป็นโครงการแรกของค่ายลื่นฤดีครับพร้อมกันนี้ครับในส่วนของทางด้านผู้บริหารค่ายลื่นฤดีครับก็ได้พูดถึงการบุกตลาดในปี 2557 นี้นะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
หลังจากที่เกิดวิกฤตมาเนี่ยก็หลายๆโครงการก็ ชะลอนะครับเราก็เริ่มกลับมาทำใหม่ ในปี 2546 ที่หทัยราษฎร์จำนวน 127 ยูนิตมูลค่า 192 ล้าน ครับอันนี้เรื่องฤดี 3 นะครับ ในปี 48 363 ยูนิต มูลค่าประมาณ 600 กว่าล้าน นี่ที่ภัทรินนะครับอันนี้เป็นการร่วมทุนระหว่างกลุ่มรื่นฤดีกับปัญจทรัพย์ ปี 50 ก็ เราขยาย โปรเจกต์ไปที่คลอง 4 รังสิตนะครับ 249 ยูนิตมูลค่า 453 ล้าน ครับปี 50 เราเปิดโปรเจกต์รื่นฤดี 5 363 ยูนิตมูลค่า 792 ล้าน ในปีนี้เนี่ยเราจะเปิดโปรเจกต์ ที่รื่นฤดี 7 นะครับ มูลค่า ประมาณ 900 ล้านนะครับ น่าจะเปิดประมาณสักเดือนมีนานะครับ เวลานี้ก็ทำสาธารณูปโภคเสร็จแล้ว ทำบ้านตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับกำลังสร้างบ้าน พร้อมอยู่ให้ลูกค้าเนื่องจากว่าพฤติกรรมของ ผู้ซื้อเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ มีแลนด์แบงก์อยู่แถวแถวโซนตะวันออกอีกหลายแปลงนะครับ สำหรับโครงการไวโอเนี่ย เราเล็งเห็นว่า ตลาดของคอนโดมิเนียมที่อยู่ใน แนวรถไฟฟ้าเนี่ยได้รับความนิยม แล้วก็การทำธุรกิจก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า ในทำเลที่ห่างไกลรถไฟฟ้านะครับโดยที่เรา มีแลนด์แบงก์อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้านะครับในส่วนของโปรเจกต์ คอนโดมิเนียมเนี่ยทางคุณ สุประโชคเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์นะครับ ก็จะ อยากให้ คุณโทนี่เนี่ยได้ ชี้แจงเกี่ยวกับโปรเจกต์ ของคอนโดมิเนียมแบรนด์ไวโอ ครับ
ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณธนันท์ อนันตศิลป์นะครับ ที่ให้ มีความกรุณาและให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาส นะให้ผมมา ร่วมทำงานแล้วก็ร่วมทุนด้วยนะครับ โครงการไวโอเนี่ยจริงๆชื่อไวโอเลย ควรสงสัยเอ๊ะมันคืออะไรไวโอเหมือนโซนี่หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ก็คือมันย่อมาจาก Violet นะครับก็คือสีม่วง คอนเซปต์เราก็คือเราจะเกาะแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับส่วน location เนี่ยตึกที่ พี่ๆทั้งหลายนั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นของตัวตึกสูงนะครับตัวตึกสูงเนี่ย location ดีแค่ไหนไม่ต้องพูดถึงเพราะนั่งอยู่กันตรงนี้รู้อยู่แล้วว่าอยู่กลางสี่แยกของเราเป็นแลนด์มาร์คของนนทบุรีนะครับ โซนที่มาจากกรุงเทพเนี่ยใกล้ที่สุดที่เป็นสี่แยกติวานนท์เนี่ยก็คือที่ของเรา นะฮะซึ่งต่อไปเนี่ยเชื่อว่า ต่อไปคนไปประชาชื่นไปแยกวงสว่างจะเรียก โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ว่าเลี้ยวซ้ายโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต่อไปจะไปแยกวงสว่างก็ต้องเรียกเลี้ยวซ้ายคอนโดไวโอก่อน นะครับ โปรเจกต์ของเราเนี่ย <coughs> มีจุดเด่นหลายด้านนะฮะมีจุดขายหลายด้านด้วย ก็คือ ของเรา ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นิดๆนะฮะก็มีลม ตรงนี้เนี่ยจะ ถ้าชั้น 24 25 ขึ้นไปจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ แล้วก็ด้านหลังตึกเนี่ยจะได้2วิวก็คือวิวรถไฟฟ้าที่เลี้ยวโค้งนะครับมาจากตรงแยกบางซ่อนนะครับก็วิวก็สวย แล้วก็มี city view ที่เห็นตัวเป็น park view ของสวนที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
ก็เราเล็งเห็นว่า แลนด์แบงก์ของเรามีศักยภาพที่ดี อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็อย่างที่ไวโอแครายเนี่ย ของเราห่างจากสถานีแค่ 10 เมตรนะครับ เป็น low rise ที่ถือว่าอยู่ใกล้มาก มีโปรเจกต์น้อยรายที่จะมี location ที่ใกล้สถานี ครับ ส่วนที่ไวโอ ติวานนท์เนี่ย ของเราห่างจากสถานีรถไฟฟ้าแค่ 350 เมตร แล้วก็อยู่กลางสี่แยก ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนนท์ในอนาคต ครับลูกค้าก็จะได้ความสะดวกสบายอยู่ใกล้ห้างบิ๊กซี นะครับการเดินทางเข้าเมืองสะดวกแค่ 15 นาที ครับคือพฤติกรรมของ ผู้ที่อยู่คอนโดเนี่ย บางท่านก็ ไม่ชอบอยู่ตึกสูง ชอบความเป็นส่วนตัวก็อยากจะอยู่ low rise นะครับ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งก็ชอบที่จะอยู่ high rise เพราะว่าจะได้ take view แล้วก็พวก facility ต่างๆ ก็ จะได้มากกว่าที่จะเป็น low rise คำว่า VIO เนี่ยก็จะมาจากรถไฟฟ้าสาย สีม่วงก็คือ Violet นะครับ เราก็ ทางทีมการตลาดก็มองดูว่าเราใช้แบรนด์ VIO แล้วกัน ลูกค้าจดจำง่าย แล้วก็สื่อได้ชัดเจนว่าอันนี้อยู่ ใกล้สถาน ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับก็เราก็ตั้งใจนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำคอนโดนะครับ อาจจะ เป็นน้องใหม่ในตลาดคอนโด แต่เราก็มั่นใจว่าจากประสบการณ์ของรื่นฤดีกรุ๊ปเนี่ย เราอยู่ในอาชีพนี้มา 20 ปี เราเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราจะทำอะไรให้ลูกค้าพอใจครับ ตามแผนของเราเนี่ย ที่ไวโอแครายเนี่ยน่าจะจบภายใน 24 เดือน แล้วก็ที่ไวโอติวานนท์เนี่ยจบ ช่วงที่รถไฟฟ้า ให้บริการก็น่าจะปี 2559 หรืออีก 3 ปีข้างหน้าครับ เราให้ product ที่ลูกค้าซื้อแล้วคุ้มค่า เพราะว่า location เราดี ส่วนใหญ่ land bank ที่เราซื้อไว้เนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ย เจริญหมดทุกโปรเจกต์ลูกค้า happy ครับ ส่วนใหญ่เราเน้นที่ แถวหทัยราษฎร์ แล้วก็คูบอน แต่ก็มีบางโปรเจกต์ที่เราไปเปิดที่รังสิตคลองสี่ นะครับแต่ก็เราก็พบว่าจริงๆแล้วเราเกาะกลุ่มอยู่ในโซนมีนบุรีเนี่ยจะเป็นที่รู้จักของลูกค้า แล้วก็ให้การสนับสนุนที่ดีมาตลอดครับ ช่วงนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอบยาก เพราะว่า ปัจจัยเรื่องราคาที่ดินเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ก็เริ่มงงๆแล้วไม่รู้แต่ละคนจะไปทางไหน เพราะว่าที่ดินมีราคาแพงขึ้นค่าก่อสร้างก็สูงขึ้นนะครับ ค่าดำเนินการต่างๆสูงขึ้นหมด แล้วก็ยังมีปัจจัยลบในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น ในช่วงปี2ปีนี้จากผลจากในเรื่องของ Circle แล้วก็เรื่องการเมืองการรับรู้รายได้ของเราที่ผ่านมาเนี่ยไม่ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าแต่จากนี้ไปเนี่ยยอดขายใหม่เนี่ยน่าจะลดลงเพราะว่า ผลกระทบอย่างที่กล่าวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากของเรา ภาระ เรื่องภาระหนี้สินกับทางแบงก์อะไรพวกนี้ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมาก แล้วก็ต้นทุนของการดำเนินงานเราก็ต่ำกว่าบริษัทใหญ่ ครับเราก็เชื่อว่าเราก็จะผ่านไปได้ในที่สุดที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยได้พบปัญหาเรื่องการทำตลาดนะครับเนื่องจากอย่างที่เรียนนะครับเรา
ครับ
location เราดี
ครับ
product เราดี นะครับ
ถ้าพูดในส่วนโดยรวมนะฮะทิศทางการแข่งขันจะเป็นยังไง
ถ้าโดยรวมผมว่าต่อไปเนี่ยรายย่อย จะลำบากมาก นะครับ เรื่องของแบรนด์เรื่องของความพร้อม เรื่องของเงินทุนยังไงก็ ต้องเสริมความแข็งแกร่งกันนะถึงจะอยู่กันได้ เป้าหมายผมคิดว่า ก็คงจะได้มากกว่าปีที่แล้วจะประมาณสัก 20-30% นะครับ
เป็นเพราะด้วยปัจจัยอะไรครับที่ว่า
เพราะเรามีเปิดโปรเจกต์ใหม่ ครับ3โปรเจกต์ นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ ซื้อในช่วงนี้ก็จะได้โปรโมชั่นที่ดีเพราะว่าอย่างเป็นที่ทราบว่าคอนโดเปิดใหม่ๆเนี่ยต้องมียอด presale ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะ ทำตลาดต่อได้หรือไม่ได้นะครับโครงการไวโอเนี่ยนะครับเราก็หวังว่า เราจะ ทำ โครงการคอนโดที่มีคุณภาพออกสู่สายตาของ ผู้ที่อยากจะอยู่คอนโดเราก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับท่านผู้ชมเรียกว่าโครงการไวโอติวานนท์ครับถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เชื่อว่าน่าที่จะตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับซึ่งก็ต้องติดตามก่อนนะว่าโครงการต่อไปจะเป็นโครงการไหนครับที่ทางค่ายลื่นดีจะบุกตลาดนับจากนี้ต่อไปครับสำหรับช่วงหน้าครับเรายังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับซึ่งจะเป็นค่ายไหนนั้นพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบควบม้า5สมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพลุยตลาด AEC สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปี 57 ชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึดอัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบ กระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ PwC แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ